สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกรินทร์สายฟ้าจากสถาบัน แกลมเมอร์ Education จะมาออกแบบทรงผมนางแบบผมสไตล์ผมสั้น นะครับสำหรับนางแบบท่านนี้นะครับเป็นสไตล์ผมเส้นเล็กนะครับ รีบแบนนะครับต้องการจะซอยผมให้นางแบบ ลักษณะผมพองมีวอลลุ่มนะครับนะครับสไตล์การทำสีนางแบบท่านนี้นะครับด้านบนนะครับผมจะทำเป็นลักษณะ สีดำนะครับและส่วนของด้านตรงกลางนี่นะครับจะเป็นลักษณะสีเทาหม่นนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะโชว์ริ้วลายของด้านล่างนะครับจะมองลักษณะการมองเข้าไปในลักษณะเป็น ซี ทู นะครับข้างในก็จะเป็นสีมืด เมื่อเราทำสีผมเสร็จแล้วนะครับนะครับผมก็จะมาเริ่มการแบ่งผมลักษณะ การแบ่งผมนะครับผมจะแบ่งผมเป็นรูป รูปดาวนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับในการแบ่งผมเป็นรูปดาวนะครับ พอเราแบ่งผมเป็นสองส่วนนะครับส่วนด้านใต้เนี่ยผมจะตัดสั้นนะครับเพื่อให้เกิดการค้ำยันนะครับ เกิดการค้ำยันเกิดการพองตัวนะครับดีดดีดตัว ผมพองขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มตัดด้านหลังก่อนนะครับ ในการทำงานด้านหลังนะครับผมจะแบ่งผมในแนวขนานนะครับ ยกผมขึ้นเก้าสิบองศานะครับเพื่อให้เกิดการพองตัวของผมขึ้นนะครับ นะครับผมจะแบ่งผมในแนวขนานนะครับตัดช่อต่อช่อนะครับ ตัดจนรอบ นะครับ ทั้งด้านซ้ายเลยนะครับ ตัดช่อต่อช่อนะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆตัดไปทีละช่อนะครับ แบ่งผมในแนวขนานนะครับ ถ้าใครชำนาญแล้วสามารถตัดเป็นฟันปลาก็ได้นะครับ นะครับแบ่งลักษณะ แนวขนานช่อต่อช่อครับ นะครับ มีการ cross check นะครับ จับสองข้างนะครับ เช็ค balance เช็คความสมดุลนะครับ นะครับ ผมต้องมีความชุ่มชื้นนะครับ ในการคีบผมตัดแต่ละช่อนะครับ จะต้องมีมีความเรียบร้อยนะครับ นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ผมก็จะตัดข้างหน้าสั้นนะครับ เพื่อให้เกิดการค้ำยันนะครับ เนื่องจากผมนางแบบเป็นผมผมเส้นเล็กนะครับ จะมีการรีดแบนนะครับ ถ้าข้างหน้าสั้นเนี่ยมันจะช่วยค้ำยันทำให้ผมตัวนี้ตั้งขึ้นนะครับ นะครับ มีการ cross check สองข้างนะครับ เท่ากันหรือเปล่า พอเราหาฐานทรงด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีการทำ texture นะครับ คือการสับขนานลงไปที่แนวผมนะครับ เพื่อให้ผมเกิดการแตกตัวขึ้นนะครับ แล้วผมมีการค้ำยัน เราจะใช้หวีนะครับ เป็นตัวดันให้ผมตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรสับเข้าไปขนานกับเส้นผมนะครับ จะเห็นว่าผมมีการแตกตัวและเกิดเป็นช่องๆริ้วลายนะครับ หยุดตัวขึ้นมาแล้วนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ โอเคครับ พอเราได้ฐานทรงด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปล่อยผมด้านบนนะครับ ที่เราเก็บเอาไว้ลงมา หาช่อนำกลางนะครับ ยกผมขึ้น เก้าสิบ องศา นะครับ หวีผมให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะกำหนดการตกของผม นะครับ การพองตัวของผมตอนนี้นะครับ สามารถกำหนดได้เลยนะครับ ว่าจะเอาความสั้นความยาวด้านบนแค่ไหน นะครับ อยู่บนอากาศนะครับ พอเสร็จข้างหนึ่งนะครับ เราก็มาเริ่มทำงาน ข้างต่อไปนะครับ เราจะมีไกด์ไลน์อยู่แล้วนะครับ นั่นคือ guideline ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่คราวแรก พอเสร็จแล้วเราก็มีการ cross check นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ว่าสองข้างเท่ากันไหม นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัดนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็แบ่งผมในแนวขนานเหมือนเดิมนะครับ ยกผมขึ้น เก้าสิบ องศานะครับ เก้าสิบ องศาขนานกับจุดขวัญคือบริเวณนี้นะครับ ผมด้านข้างนะครับ โน้มมาตัดที่จุด ด้านหลังนะครับ เพื่อให้เกิดความยาวในส่วนของด้านข้าง นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ เราก็ทำงานเหมือนกัน แบ่งผมในแนวขนาน ยกผม เก้าสิบ องศาขนานกับจุดขวัญนะครับ ในส่วนของด้านข้างโน้มเข้าหาตัวนะครับ เพื่อให้เกิดความยาวในส่วนของด้านหน้า เสร็จแล้วมีการคอสเช็คนะครับ ด้านบน ครับ เมื่อเราตัดซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการเป่านะครับ เป่าแล้วก็ทำ texture อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะมีการแค่เป่าเฉยๆนะครับ เราจะไม่ไดผมนะครับ จะดูความเป็นธรรมชาติของผมนะครับ ว่าผมเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เราจะเป็นการต้องเป็นการแก้ปัญหาในส่วนของผมที่แห้งสนิทแล้วนะครับ ใช้คมกรรไกรนะครับ ปาดไปที่ผมนะครับ เพื่อให้ผมแตกตัวขึ้นนะครับ และเกิดริ้วลาย ค้ำยันกัน ค่อยๆตัดทีละช่อทีละส่วนนะครับ จะเห็นว่าไฮไลท์ที่เราทำซ่อนไว้เนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นมานะครับ ในการสไลด์เนี่ยนะครับ โคนกรรไกรเนี่ยเป็นส่วนที่คมที่สุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราจะใช้ ส่วนปลายตัดมาเยอะแล้วนะครับ โคนกรรไกรเนี่ยเป็นส่วนที่คมที่สุด เราใช้โคนกรรไกรเนี่ยเป็นตัวสไลด์นะครับ ในการสไลด์เราก็ขยับกรรไกรไปด้วยนิดนึง ผมจะได้ไม่กระตุก ในการสไลด์แต่ละจุดนะครับ เราต้องใช้มือเราเนี่ยสัมผัสนะครับ ว่าส่วนไหนเนี่ยหนาอยู่บ้าง ส่วนไหนยังเป็นก้อนอยู่เราก็ สไลด์นะครับ นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ผมจะตัดเป็นลักษณะม้าสั้นข้างเบี่ยงไปด้านด้านข้างนะครับ ใช้คมกรรไกรนะครับ ปาด ค่อยๆนะครับ อย่าดึงผมตึงนะครับ ถ้าดึงผมตึงมันจะหด แค่ประคองผมเบาๆเฉยๆ แล้วเราก็ค่อยๆแต่งกรอบทรงไว้ ตรงนี้ดูความเหมาะสมของใบหน้านะครับ หลังจากเราเสร็จจากการทำ texture เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการเซตทรงโดยการใช้ เอ่อ manipulator นะครับ หรือว่า เอ่อ ไฟเบอร์ใยแมงมุมนะครับ แตะ ขึ้นมาหนึ่งนิดนะครับ นิดนึงนะครับของ bed head นะครับ และลูบใส่ที่ฝ่ามือเรานะครับ เซต ขยำนะครับ เซตทรงตามต้องการเลยนะครับ สอดมือไปด้านใต้นะครับ เพื่อให้ผมเกิดการค้ำยันกัน นะครับ แนวนี้จะออกเนี่ยเป็นลักษณะ พังๆนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนางแบบสไตล์ผมสั้นนะครับ ส่วนนางแบบที่ผมออกแบบเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะผมออกแนวพังนะครับ สไตล์ junkie junkie คือสนุกสนานนะครับ จะเห็นว่าผมมีเอ่อ movement นะครับ สามารถที่จะเซตเองได้นะครับ ลูกค้าเนี่ยเวลาตัดซอยไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาสามารถจะเป่าทรงเองได้แล้วก็เซตทรงเองได้ด้วย หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท GLAMMER Education สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนิตยสาร Hairstyle ขอบคุณครับ